นิด้านะได้มีบทบาทในการที่จะพัฒนากำลังคนของประเทศเนี่ยมากว่า ห้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีบทบาทสำคัญในการที่พัฒนากำลังคนไปตอบสนองการพัฒนาประเทศเนี่ยหลายด้านด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่การก่อตั้งสถาบันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะมาพร้อมกับการพัฒนาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเราเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่กำลังคนเนี่ยจะเป็นทรัพยากรสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศนะคะไปสู่การพัฒนา และในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ ในการที่จะไม่ใช่แค่การพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ แต่ต้องเป็นการพัฒนาที่จะต้องนำไปสู่ความสมดุลทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการรักษาทุนทางสังคมและวัฒนธรรมของประเทศด้วยค่ะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตลอด ห้าสิบห้า ปีเนี่ยเราก็จะเน้นทางด้านสังคมศาสตร์นะคะ หรือว่าการบริหารการพัฒนาค่ะ ก็จะเป็นตั้งแต่จุดกำเนิดของนิด้าเลยนะคะ ก็จะเน้นกำลังคนในการที่จะพัฒนาผู้นำนะคะ ที่จะเป็นผู้นำในองค์กรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำการเปลี่ยนแปลงของประเทศได้นะคะ ทีนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความต้องการกำลังคนของประเทศเนี่ยก็จะเริ่มที่จะมีความแตกต่างจากสมัยก่อนมากขึ้นนะคะ ความหลากหลายในเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะที่จำเป็นในการที่จะทำงานนะคะ แล้วก็ช่วยมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศได้เนี่ยก็มีความจำเป็นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นค่ะค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะนิด้าของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของคณะต่างๆที่มีการจัดการเรียนการสอนในนิด้าเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแรกเลยเนี่ยเรามีคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นคณะที่ให้ความรู้ในเรื่องของการบริหารภาครัฐนะคะ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะผลิตกำลังคนของเราเนี่ยไปตอบสนององค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะคะ คณะบริหารธุรกิจเองเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาความรู้ทางด้านธุรกิจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีผู้นำองค์กรภาคธุรกิจที่โดดเด่นหลายท่านทีเดียว แล้วก็คณะพัฒนาการเศรษฐกิจนะคะ ก็จะเป็นคณะที่เราตอบโจทย์ในเรื่องของกำหนดนโยบายทางด้านเศรษฐกิจการบริหารเศรษฐกิจในมิติต่างๆ และที่สำคัญค่ะเรามีคณะสถิติประยุกต์นะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องของการที่นำความรู้ทางด้านสถิติมาใช้เพื่อการวางแผนและก็การกำหนดนโยบายของประเทศค่ะ ในปัจจุบันนี้เราก็จะมีคณะอีกมากมายนะคะ ที่มีการประยุกต์ใช้ศาสตร์ทางเรื่องของการบริหารการพัฒนาเนี่ยมาใช้ในการจัดการนะคะ แล้วก็บริหารองค์กร ไม่ว่าจะเป็นคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ รวมถึงคณะบริหารการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วคณะนิติศาสตร์นะคะ แล้วก็คณะภาษาและการสื่อสารนะคะ หรือแม้แต่คณะการจัดการการท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะมีการที่จะนำความรู้ไปประยุกต์มากขึ้น แล้วก็คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการค่ะในส่วนของการจัดการของนิด้าในอนาคตเนี่ยเรามองถึงความจำเป็นในการที่จะต้องพัฒนากำลังคนของประเทศนะคะ ซึ่งจะมีความหลากหลายในเชิงความรู้ แล้วก็ทักษะที่จำเป็นสำหรับการตอบสนองต่อกำลังคนของประเทศมากขึ้นค่ะ คือจริงๆต้องขออนุญาตพูดถึงก่อนว่าทักษะในการที่เราจะทำให้กำลังคนของเราเนี่ยนะคะเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาองค์กรนะคะแล้วก็พัฒนาสังคมรวมถึงไปมีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติได้เนี่ยเราคงต้องยอมรับก่อนเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยคงจะต้องมีทักษะที่หลากหลายมากขึ้นนะคะคงไม่ใช่ทักษะเฉพาะด้านเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะคะทักษะที่จำเป็นเรื่องแรกเลยนะคะคงจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการที่จะต้องมีเป็นผู้ที่มีความคิดเชิงวิเคราะห์มากขึ้นนะคะมีความสามารถในการที่จะนำข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการที่จะวิเคราะห์ความเป็นเหตุเป็นผลนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งต่างๆที่เห็นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนำมาใช้เพื่อกำหนดทิศทางขององค์กรหรือว่าเพื่อจะเห็นภาพของตัวเองให้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์เนี่ยในการที่จะคิดถึงเหตุถึงผลได้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่ต้องพัฒนาทักษะตรงนี้ซึ่งจะมี skill หนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการใช้ข้อมูลค่ะในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของการนำข้อมูลมาใช้เพื่อประกอบในการตัดสินใจนี่นะคะการจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำ Data Analytics เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ในอนาคตเนี่ยจะมีความต้องการบุคคลในกลุ่มเหล่านี้มากขึ้นค่ะเราคงไม่ได้มองสถานการณ์เพียงแค่ความรู้สึกนะคะแต่ต้องเอาข้อมูลเอาเหตุผลเนี่ยมาใช้ประกอบการตัดสินใจมากขึ้นค่ะและในส่วนที่สองนะคะความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการที่เราจะพัฒนากำลังคนในอนาคตเนี่ยนะคะต้องให้กำลังคนของเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะมองภาพอนาคตได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะในอดีตเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า vision นะคะหรือว่าวิสัยทัศน์เพื่อที่จะมองภาพอนาคตว่าจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทั้งการวิเคราะห์ตัวเองนะคะแล้วก็การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมจากภายนอกเนี่ยเราจะเห็นภาพอนาคตของตัวเราขององค์กรเราแล้วก็ของประเทศเราอย่างไรปัจจุบันก็จะมีเทคนิคใหม่ๆนะคะในการที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ภาพอนาคตค่ะซึ่ง strategic foresight หรือว่าการอนาคตวิทยาเนี่ยก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากที่อาจจะต้องทำให้บุคลากรของเราหรือกำลังคนของเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นค่ะค่ะและถัดไปนะคะก็คงจะเป็นความรู้แล้วก็ทักษะในเรื่องของการออกแบบค่ะซึ่งการออกแบบนะคะหรือว่าแนวคิดเชิงการออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนากำลังคนของเราเนี่ยในการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะมองเห็นปัญหานะคะแล้วก็หาแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือแม้แต่หาช่องทางในการที่จะพัฒนานะคะให้สิ่งต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากขึ้นค่ะว่ากำลังคนของเราในอนาคตเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความสามารถในการที่จะใช้ศาสตร์เหล่านี้แล้วก็ทักษะเหล่านี้เนี่ยในการที่จะออกแบบทางแก้ปัญหาแล้วก็แนวทางการพัฒนาในอนาคตค่ะและจากการแนวคิดเชิงการออกแบบเนี่ยนะคะจะทำให้กำลังคนเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยนะคะไปใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะรวมถึงมีความสามารถในการจัดการและก็บริหารเทคโนโลยีและนวัตกรรมได้มากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าในอนาคตต้องยอมรับเลยค่ะว่ากำลังคนของประเทศเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องมีความสามารถในการที่จะช่วยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็เทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วของคนในสังคมโลกค่ะค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทักษะที่จำเป็นสำหรับการพัฒนากำลังคนของประเทศเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการสื่อสารและการนำเสนอค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะมีความสำคัญมากๆเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้นะคะ แต่ถ้าเราเราไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของการพูดนะคะและเรื่องของการเขียนที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราพูดมากขึ้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องมีการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ค่ะ รวมถึงในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีความจำเป็นมากเลยค่ะ ที่จะต้องมีการคิดในเชิงสร้างสรรค์นะคะ การสร้างสรรค์เนื้อหาที่จะทำให้เข้าถึงผู้ฟังหรือผู้รับสารได้มากขึ้นเนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งหรือว่าเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นในยุคปัจจุบันค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะคงขาดไม่ได้ค่ะ ในเรื่องของการที่จะต้องพัฒนาทักษะในเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการค่ะ การที่เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ มีความรู้ใหม่ๆเนี่ยทำอย่างไรที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับการที่จะสร้างรายได้ในอนาคตได้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนากำลังคนของประเทศ เพราะว่าการที่เราจะสร้างรายได้นะคะของประเทศในภาพรวมเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องให้ทั้งทุกๆ ภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคล ระดับองค์กรนะคะ หรือแม้แต่ทั้งองค์กรภาครัฐและองค์กรธุรกิจเนี่ยคำนึงถึงในเรื่องของการที่จะทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความสามารถในการสร้างสรรค์รายได้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ